สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อมตะนิทาน ในเรื่อง ปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิต ในพระพุทธศาสนานี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่ง ว่ากรรมวาทะ การกล่าวหรือสอนเรื่องของกรรม และทรงเรียกพระองค์เองในบางครั้งว่ากรรมวาที ผู้สั่งสอนเรื่องกรรม นั่นหมายความว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้น ไม่ว่าจะเป็นคำสอนในเรื่องอะไรก็ตาม ทรงเน้นไปที่กรรมทั้งนั้น คำว่ากรรมในที่นี้ก็คือการกระทำด้วยเจตจำนงอันแน่วแน่ ดังที่เคยบอกให้ทราบแล้วหลายๆเรื่องที่ผ่านมา ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่า มนุษย์เรานั้นอยากจะได้อะไร อยากจะเป็นอะไร ต้องทำขึ้นมาด้วยตนเอง วิถีชีวิตของมนุษย์เรานั้น จะไปดีหรือไม่ดีอย่างไรขึ้นอยู่กับคำว่ากรรม หรือว่าการกระทำของมนุษย์นั้นๆ ถ้าทำเหตุปัจจัยไว้ไม่ดี ผลก็จะออกมาไม่ดี แต่ถ้าทำเหตุปัจจัยไว้ดี ผลก็จะออกมาดี ดังพุทธพจน์ที่ว่า หว่านพืชชนิดใด ย่อมได้ผลชนิดนั้น ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ดังนี้ มีพระสูตรมากมายหลายๆแห่ง ได้พูดถึงมนุษย์เป็นจำนวนมาก ชอบที่จะมีการอ้อนวอนบวงสรวง โดยไม่คิดที่จะกระทำด้วยตัวตนเอง ตัวอย่างเช่น ในสมัยโบราณ ที่เชื่อว่าเทพเจ้าของพวกเขาจะช่วยดลบันดาลให้ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ต่างๆ ดังที่ตนเองปรารถนาได้ จึงได้พากันสวดอ้อนวอนบ้าง ได้กระทำพิธีเซ่นสรวงอย่างใหญ่โตบ้าง แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายว่า การกระทำเช่นนั้น จะไม่ช่วยให้พวกมนุษย์เหล่านั้นได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการได้เลย เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้กระทำเหตุปัจจัยที่จะอำนวยผลที่ต้องการนั้นได้ พระพุทธองค์ทรงยกอุปมาอุปไมยมาเปรียบเทียบให้ฟังว่า มีบุรุษคนหนึ่ง เขาปรารถนาจะข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง แทนที่จะเสาะแสวงหาเรือหรือแพที่จะพาเขาข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งได้ เขาไม่กระทำแต่กลับที่จะรออยู่ฝั่งแม่น้ำนั้น บุรุษนายนี้ก็ไม่มีวันที่จะข้ามไปถึงอีกฝั่งนั้นได้เลย และบุรุษอีกคนหนึ่ง ปรารถนาจะข้ามฝั่งเช่นเดียวกัน ได้นั่งลงประนมมือแล้วสวดอ้อนวอนขอร้องให้ฝั่งโน้นมาหาเขา มารับเขาข้ามแม่น้ำที ต่อให้เขาสวดมนต์จนคอแหบคอแห้งอย่างไรก็ตาม บุรุษผู้นี้ก็ไม่สามารถที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เช่นเดียวกับบุรุษคนที่หนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องลงมือกระทำเอาด้วยความภาคเพียรของตัวตนเอง ต้องสร้างเหตุปัจจัยที่จะอำนวยผลในสิ่งที่ต้องการนั้นๆ ไม่ใช่หวังแต่จะได้ผลอย่างเดียว โดยไม่ตั้งเหตุปัจจัยที่สอดคล้องกัน หวังอย่างนี้นั่นแหละ ที่โบราณเราเรียกว่า หวังลมลมแล้งแล้ง มีมนุษย์บางคนหวังที่จะกินมะม่วงอกร่องที่อร่อย วิธีจะให้สมหวังอย่างง่ายๆ ก็ไปหาซื้อตามตลาดมากิน ก็เลือกเอาที่ดีๆที่หวานที่สุดตามที่ตนเองต้องการนั่นแหละ อย่างนี้รับรองได้กินแน่นอน อีกวิธีหนึ่ง อันนี้อาจจะยากสักหน่อยใช้เวลานานด้วย นั่นก็คือไปหาเมล็ดมะม่วงอกร่องพันธุ์ดีมาเพาะปลูกไว้ที่หน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านของตนเองก็ได้ แล้วก็หมั่นดูแลรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอย่างดี เมื่อต้นมะม่วงโตขึ้นแล้วไม่กี่ปีก็จะผลิดอกออกผล ให้ตนเองได้เก็บเอาไปกินตามที่ต้องการ อย่างนี้นี่แหละ ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สร้างเหตุปัจจัยที่สอดคล้องกับผลที่เราต้องการ เราจึงได้รับผลตามปรารถนานั่นเอง หลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงเป็นเรื่องเข้าใจได้ง่าย เพียงแต่ทำในใจอยู่เสมอว่า กรรม กรรมก็คือการลงมือกระทำด้วยตัวตนเอง กรรมไม่ใช่กฎที่ลึกลับ มหัศจรรย์อะไรเลย อย่างที่บางคนเข้าใจผิดกันเป็นส่วนมาก ไม่ว่าพระพุทธองค์จะทรงสั่งสอนในเรื่องอะไรไว้ พระพุทธองค์จะทรงเน้นในเรื่องของกรรมไว้ด้วยเสมอ แฝงให้รู้ไว้ในเรื่องเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น หลักคำสอนที่เราเรียกกันว่า หัวใจพระพุทธศาสนา ดังมีความว่า การไม่กระทำความชั่วทั้งปวง การยังกุศลคือความดีให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องใส นี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้จริง เน้นที่การกระทำการไม่ทำชั่วทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อมและทำจิตใจให้ผ่องใส หลักของกรรมก็จะแฝงอยู่ในพระโอวาทนี้ด้วย ถ้าไม่พินิจพิจารณาก็อาจจะไม่ทราบได้เลย ตามที่เราได้ทราบกันดีแล้วว่า อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้และนำมาสั่งสอนแก่ชาวโลกนั้นก็คือ เรื่องของความทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค คำว่าทุกข์ก็คือปัญหาของชีวิต ทรงสั่งสอนว่าโลกใบนี้มีปัญหาสารพัด นับตั้งแต่ปัญหาเล็กๆไปจนกระทั่งปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเรียกได้ว่าปัญหาทั้งหมดนั่นเองเป็นความทุกข์ คำว่าสมุทัยก็คือสาเหตุของปัญหานั้น ปัญหาไม่ได้มีขึ้นมาลอยๆมันต้องมีเหตุมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ เรียกว่าสมุทัย คำว่านิโรธ คือการหมดของปัญหานั้น ภาวะไร้แล้วซึ่งปัญหาโดยสิ้นเชิง ปัญหามีได้ ก็ย่อมหมดไปได้เรียกว่านิโรธ คำว่ามรรคก็คือการแก้ปัญหาการที่จะให้ปัญหานั้นหมดไปก็ต้องมีวิธีการแก้ไข ไม่ใช่อยู่เฉยๆมันจะหมดไปได้เอง นี่ก็คือคำว่ามรรค หลักของอริยสัจทั้งสี่นั้นจะเน้นที่ว่าต้องใช้ปัญญาแก้ไขปัญหานั้น หรือพูดอีกในหนึ่งว่า อริยสัจสี่คือหลักว่าด้วยการรู้จักแก้ปัญหาด้วยปัญญา เป็นคุณธรรมที่เด่นในหลักธรรมนี้ ก็คือปัญญาความรู้ความเข้าใจ ถ้าไม่มีความรู้ความเข้าใจ ก็จะแก้ไขปัญหาไม่ได้เลย ถ้าขืนแก้ไปทั้งๆที่ไม่รู้นั้น ก็มีแต่จะผูกปมปัญหาให้ยุ่งเหยิงมากยิ่งขึ้น ก็ไม่ต่างอะไรกับลิงที่ติดยางเหนียวสำหรับดักสัตว์ที่วางไว้ เมื่อเอามือซ้ายจับมือซ้ายก็ติด เมื่อเอามือขวามาจับมือขวาก็ติดอีก เอาเท้าซ้ายมาถีบเท้าซ้ายก็ติดอีก เอาเท้าขวามาถีบเอาเท้าขวานั้นก็ติดอีกเอาปากกัดปากก็ติด ในที่สุดแล้ว ก็ต้องติดอยู่ในยางเหนียวนั้นดิ้นไปดิ้นมาอย่างน่าสงสารฉันใดก็ฉันนั้น เรื่องนี้ดังมีนิทานชาดกเรื่องที่มีชื่อว่ามโหสถชาดก เรื่องนี้เกี่ยวกับปัญญา พูดถึงเด็กน้อยโพธิสัตว์ชื่อว่ามโหสถ เป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดมาก จนกระทั่งพระเจ้าแผ่นดินทรงทราบกิตติศักดิ์ ได้ใช้ให้ปุโรหิตเฝ้าดูพฤติกรรมของเด็กน้อยผู้นั้น พอพิสูจน์ได้ว่า เด็กน้อยเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดเหนือคนธรรมดาจริงๆ จึงได้เชิญไปอยู่ในวังด้วย เมื่อโตขึ้นมาแล้วมโหสถก็ได้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้น ตอนที่มโหสถยังเป็นเด็กน้อยอยู่นั้น ก็ได้ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านหลายครั้งได้สำเร็จ เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีนกเหยี่ยวตัวหนึ่งมาโฉบเอาก้อนเนื้อที่ชาวบ้านเขาตากแดดเอาไว้ พวกเด็กๆและผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนั้น ต่างก็ ร้องบอกกันต่อๆไปแล้วก็พากันวิ่งไล่เหยี่ยวตัวนั้น ที่บินอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็ได้สะดุดตอไม้บ้างก้อนหินบ้างก้อนดินบ้าง หกล้มได้รับบาดเจ็บคนละเล็กคนละน้อย แถมยังไม่ได้ก้อนเนื้อกลับคืนมาอีกด้วย เด็กน้อยมโหสถได้ไตร่ตรองดูแล้วก็เห็นว่า วิธีการไล่เหยี่ยวของชาวบ้านนั้น ได้กระทำไม่ถูกวิธีที่ดีที่ถูกต้องด้วย วันหนึ่ง นกเหยี่ยวตัวเดิมได้มาเอาก้อนเนื้อของชาวบ้านไปอีกเช่นเคย มโหสถ จึงได้วิ่งไล่เช่นเดียวกันกับชาวบ้านคนอื่นๆแต่มโหสถไม่ได้วิ่งไปและเงยหน้าขึ้นดูเหยี่ยวนั้น เหมือนกับชาวบ้านที่กระทำกันอยู่ แต่มโหสถเธอได้ก้มมองดูเงาของเหยี่ยวตัวนั้นที่อยู่บนพื้นดิน แล้วก็วิ่งไล่ตามเงาเหยี่ยวไปจนทัน เมื่อทันเงาของเหยี่ยวแล้วก็เงยหน้าขึ้นแล้วปรบมือพร้อมกับร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันดัง จนกระทั่งเหยี่ยวนั้นตกใจ ได้ปล่อยก้อนเนื้อที่คาบมาอยู่ตกลงสู่พื้นดิน เป็นอันว่าเจ้าของเนื้อได้ก้อนเนื้อนั้นกลับคืนมาได้ เพราะเด็กน้อยมโหสถได้ใช้ปัญญาแก้ปัญหาได้สำเร็จนั่นเอง มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีหญิงสองคนได้แย่งลูกกัน มีคนหนึ่งเป็นนางยักษินีได้แปลงกายมาเป็นชาวบ้าน ชาวบ้านต่างๆก็ได้มามุงดูเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ เห็นหญิงสองคนต่างก็เถียงกันว่าตนนั้นเป็นแม่ของเด็กน้อยคนนี้ และเด็กน้อยคนนี้ก็เป็นลูกชายของตนเอง ไม่มีผู้ใดตัดสินใจได้ว่าใครถูกใครผิดกันแน่ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ที่แท้จริง และใครเป็นแม่ไม่จริงกันแน่ เมื่อมโหสถมาพบเห็นเข้า ก็ได้รับอาสาตัดสินความในเรื่องนี้ให้ โดยวิธีของมโหสถก็คือให้หญิงทั้งสองคนนั้นจับเด็กคนละข้าง คนหนึ่งจับที่เท้า อีกคนหนึ่งให้จับที่หัวของเด็ก แล้วให้ดึง ใครดึงได้คนนั้นแหละเป็นแม่ หญิงทั้งสองต่างก็ดึงเด็กกัน เด็กนั้นเมื่อโดนดึงก็เกิดความเจ็บปวดได้ร้องไห้เสียงลั่น ผู้เป็นแม่จริงๆเกิดความสงสารลูกของตนอย่างมากมาย จึงได้ปล่อยมือแล้วยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความสงสารลูกของตัวตนเอง ส่วนหญิงอีกคนหนึ่งเมื่อได้เด็กมาแล้วก็ยิ้มอย่างดีอกดีใจ พร้อมกับร้องขึ้นว่า เห็นไหมเห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นแม่ ก็ไม่มีใครเชื่อฉัน ฝ่ายมโหสถได้กล่าวขึ้นทันทีทันใดว่าท่านไม่ใช่แม่ของเด็กนี้ คนที่ยืนร้องไห้นั้นต่างหากล่ะ เป็นแม่ที่แท้จริงของเด็กคนนี้ เพราะแม่ที่แท้จริงแล้วนั้น ยอมจะสงสารลูกในไส้ของตัวตนเองแน่นอน เมื่อเห็นลูกเกิดความเจ็บปวดก็ทนดูไม่ได้ จึงได้วางมือเสีย ฝ่ายนางยักษินีผู้แปลงกายมาเป็นหญิงคนนั้น เมื่อหลงกลของมโหสถเข้าก็สำแดงตัวเป็นนางยักษ์แล้วก็หนีไปทันที หญิงผู้เป็นแม่จริงก็ได้ลูกน้อยของตัวตนเองกลับคืนมา เพราะมโหสถได้ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาให้สำเร็จนั่นเอง สรุปความว่า นี่ก็คือหลักอริยสัจสี่คือหลักแห่งการใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตนั่นเองสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ